สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้หกสาม วันนี้ผมพาเพื่อนๆมารู้จัก และก็จะพาขยายพันธุ์ด้วยนะครับ ต้นไม้มงคลที่มีชื่อว่ารวยไม่เลิกนะครับ เป็นต้นไม้ที่มีความเชื่อกันว่า ปลูกแล้วจะได้รับทรัพย์ร่ำรวยมั่งคั่งกันนะครับ โดยการขยายพันธุ์นี่จะทำได้สองแบบนะครับที่เป็นหลักๆ แบบที่หนึ่งก็คือการตัดชำใบ แบบที่สองก็คือการแยกหัวใต้ดิน เดี๋ยวผมจะพาทำแบบที่สองนะครับ วันนี้เป็นการแยกหัวใต้ดินนะครับ ครับ ดูลักษณะถ้าเป็นกอแบบนี้นะครับ โอกาสที่จะไปหัว แยกกันได้นี่แน่นอนเลยครับ ถ้าเป็นกอเล็กๆนี่หัวอาจจะยังติดกันอยู่แกะออกยากนะครับ แต่ถ้าลักษณะแบบนี้แยกง่ายเลยครับ ตอนแรกเราก็ทำการเขี่ยดินออกเขี่ยวัสดุออกปลูกออกก่อน ก็จะเห็นแยกเป็นหัวได้เลยครับ มันจะติดกันนิดเดียวนะครับ ตรงหัวใหม่กับหัวเก่าทำให้เวลาเราดึงออกนี่แผล แทบจะไม่มีเลยนะ ไม่ต้องทาปูนทาอะไรนี่ดึงแยกจากกันเฉยๆได้เลยครับ รวยไม่เลิกจะเลี้ยงในห้องได้เลยนะครับ เป็นต้นไม้ที่ชอบแสงรำไร ไม่ชอบแดดจัดนะครับ ถ้าโดนแดดจัดนี่เขาจะใบเหี่ยวเฉาตายเลยนะครับสำหรับการรดน้ำเรารดได้ทุกวันเลยครับ ชอบน้ำและก็ยังเป็นไม้ฟอกอากาศเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับห้องให้กับบ้านได้ ปลูกในบ้านได้เลยขอเพียงแค่มีแสงเข้ามาบ้างนะครับ เราก็จะทำการแยกอีกกระถางหนึ่งครับทำเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับ ถอดกระถางออกมาแล้วก็เขี่ยออกนะครับ เขี่ยวัสดุปลูกออก ดูจุดไหนที่ดึงแยกออกจากกันได้แล้วก็ดึง อันไหนที่มันยังติดกันเกินไป หัวยังไม่แยกออกจากกันเป็นชัดเจนเลยเราไม่ต้องดึงนะครับ ถ้าเป็นแผลใหญ่ อาจจะทำให้มีเชื้อโรคมีอะไรเข้าไปทำให้ต้นเน่าตายได้นะครับ ถ้ายังเป็นลักษณะที่ติดกันแบบนี้ไม่มีการแยกออกมาชัดเจนเรายังไม่ต้องดึงออกนะครับ ปล่อยให้เขา โตไปกว่านี้แล้วเขาจะแยกออกมาเป็นส่วนของเขาเองชัดเจนเราค่อยไปขยายพันธุ์ทีหลัง ผมใช้ดินปลูกทั่วไปเลยนะครับในการปลูก แล้วก็ดินใส่กระถางใหม่ เข้าไปสักเกือบเต็มแล้วก็เอา รวยไม่เลิกลงไปให้ให้กลบส่วนหัวให้มิด กดเบาๆครับ กดรอบๆเบาๆพอให้ เขาพยุงอยู่นะครับไม่ต้องกดแน่นเดี๋ยวช้ำแน่นเกินไปก็ไม่ดีแล้วหลังจากนั้นนะก็ใส่ปุ๋ยไปได้เลยซึ่งปุ๋ยที่ใช้ประจำก็จะเป็นปุ๋ย ละลายช้านะครับ เราจะได้ไม่ต้องมาคอยหยอดปุ๋ยใหม่อีกครั้ง ก็ทำงานทีเดียวให้เสร็จไปเลยนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วนะครับการขยายพันธุ์ต้นรวยไม่เลิกด้วยวิธีการแยกหัวใต้ดิน ก็ไม่ยากเลยครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้กำลังใจกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ